สวัสดีครับ ผมเบลจากบริษัท Theera Music ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนการใช้งาน XPS-30 นะครับผม โดยคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการอธิบายปุ่ม Split ไปแล้วนะครับผม และคลิปนี้ผมจะมาอธิบายปุ่มถัดมาจาก Split ก็คือ Dual แล้วก็ Super Layer นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dual และ Super Layer ก็เป็นส่วนหนึ่งของโหมด Perform เช่นเดียวกันนะครับผม เรามาดูกันเลยครับผมกับปุ่ม Dual นะครับ ปุ่ม Dual จะอยู่ถัดจากปุ่ม Split นะครับผม โดยหลักการของ Dual ก็คือเมื่อกดปุ่ม Dual เนี่ย ตัวเครื่องจะทำการซ้อนเสียงขึ้นมาให้เราอีกหนึ่งเสียงนะครับ เป็น สอง เสียงนะครับ เรากด หนึ่ง โน้ตเนี่ย เราจะได้ยิน สอง เสียงนะครับผม โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เสียงอะไรผสมกับเสียงอะไรบ้างนะครับ โดยหลักการก็คือเราเลื่อนให้ไฮไลท์เนี่ยมาอยู่ที่บรรทัดบนนะครับผมเพื่อเปลี่ยนเสียงแรกนะครับ หรือว่าจะกด Category เพื่อเลือกเสียงได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเราจะไปเสียงที่สองนะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรลงมาด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใช้ Phrase Pad ก็ได้นะครับ Phrase Pad เนี่ยเมื่ออยู่ในโหมด Perform ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น Part Select นั่นเองครับผม ในที่นี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สอง part ก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะครับ part ที่ หนึ่ง ก็คือเสียงที่ หนึ่ง part ที่ สอง ก็คือเสียงที่ สอง นะครับผม ผมจะมาลองผสมเสียงเปียโนแล้วก็ string กันนะครับ อ่า เราก็จะได้ยินเสียงทั้งเปียโนแล้วก็ string พร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเสียง string มันดังกว่าเสียงเปียโนมากเลย ผมอยากจะให้เสียง string มันเบาลงมาหน่อย เราสามารถ balance ได้เหมือนกับ split เลยครับ ก็คือใช้ สอง fader ตรงนี้นะครับ โดย upper จะเป็น part ที่ หนึ่ง ก็คือเปียโนนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่า string มันค่อนข้างที่จะแรงเกินไปนะครับ เราลองเปลี่ยนมาเป็นเสียง pad กันดูบ้างนะครับ เรามาเลือกเสียง pad กันเลย ผมอยากจะเห็นรายละเอียดของเสียง pad มากกว่านี้นะครับ กด Enter เข้ามาทีนี้นะครับพอเราได้ สอง เสียงที่ชอบแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการ balance นะครับผม จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอยากจะให้เสียง pad นะครับมันสูงกว่าเสียงเปียโนหนึ่ง octave นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับ Split เลยนะครับ มาที่เมนู Edit แล้วก็ Performance Edit นะครับ แล้วก็มาที่ Pitch นะครับผม จากนั้นเนี่ยเสียงของ pad นะครับผม จะเป็นเสียงของ lower นะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราได้เสียง pad นะครับสูงกว่าเสียงเปียโนแล้วนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาแยกให้เสียง pad และเสียงเปียโนเนี่ย pan ออกจากกันเล็กน้อยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยมันอัดแน่นกันจนเกินไปนะครับ มาที่ Level แล้วก็ Channel นะครับผมหน้า Level slash ch ซึ่งย่อมาจาก Channel นั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่เราจะปรับก็คือ pan นั่นเองครับ โดยให้เปียโนนะครับ pan ซ้ายนิดนึงนะครับ ส่วน pad จะให้ pan ไปทางขวานะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่ม Write เลือก Performance Write นะครับผม จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการเลือกจุดเซฟนะครับ ผมจะเลือกไปที่ user ศูนย์ศูนย์สาม นะครับครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการ Dual นะครับผม ทีนี้อีกปุ่มหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่ม Super Layer นะครับผม เมื่อเรากดปุ่ม Super Layer นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเสียงใดๆก็ตามนะครับ Super Layer เนี่ยจะทำการ Dual เสียงที่เราอยู่นะครับเข้าไปเพื่อให้เสียงมันหนาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า เล่นก่อนใช้ Super Layer นะครับ แล้วก็เมื่อกด Super Layer นะครับ อ่า เสียงมันก็จะหนาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันซ้อนเสียงที่เราทำการเลือกไว้นะครับผมเข้าไป เพื่อที่เวลาเราเจอสถานการณ์ที่เสียงคีย์บอร์ดเราจมนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Super Layer เนี่ยจะทำให้เสียงเราเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เจอสถานการณ์ที่เสียงคีย์บอร์ดเราจมนะครับ เราก็ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสีย character ของเสียงนั้นไปนะครับผม เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อเสียงเราจมนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม Theera Music Channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ